What's your vision?
ค่ะลีก็สิมาเก็บดอกแคเนาะค่ะเนาะไปต้มกินจ้ำพริกเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ค่ะหมกลายหนึ่ง นะคะ ยอดพอดีนั่นนะคะดอกพอดีงาม แม่ นะคะ เอาไปต้มกินแซ่บๆเด้อค่ะ มีตัง มีตังมีตังตังมีตังตัง นี่ค่ะ อันนี้อยู่ต่ำโพดค่ะนี่ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ โอ้ยดอกมัน นะคะ โทรศัพท์กับมั่วมัวค่ะของน้องมิวเอาโทรศัพท์น้องมิวถ่ายค่ะ นะคะ นะคะ นี่ค่ะแรงนี่ดีค่ะ นะคะ นะคะ เต็มต้นนะคะมึงนะขาวจนพูนอยู่ค่ะ